โครงการต่อเติมสุขเพื่อคนพิการครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการการพัฒนาอย่างยั่งยืนของบริษัท Stonehenge Inter จำกัดมหาชนและบริษัท Stonehenge จำกัดซึ่งเราจัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วครับโครงการนี้เป็นการเปิดรับอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดทั้งที่ยังใช้ได้หรืออุปกรณ์ที่เสียหายแล้วนะครับเพื่อมอบให้กับสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากลเพื่อนำไปซ่อมแซมหรือแยกชิ้นส่วนไปขายนำรายได้จัดซื้อวีลแชร์ให้กับคนพิการทั่วประเทศครับซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งพนักงานของบริษัทและบริษัทคู่ค้าของเราเช่นบริษัทบางกอกเน็ตคอนซึ่งร่วมกันบริจาคอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับโครงการนี้เป็นจำนวนมากครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับในปีนี้เราสามารถรวบรวมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 31 รายการนะครับ 306 ชิ้น STI และ STH สัญญาว่าเราจัดโครงการดีๆแบบนี้เป็นการสานต่อโครงการซึ่งบริษัทได้ดำเนินการโครงการเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องครับ